พอเราตั้งครรภ์เนี่ยมันก็จะมีความกังวลหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ทั้งมีความเชื่อว่าควรจะกินอันนี้ไม่ควรกินอันนี้ วันนี้เนี่ยหมอจะมาไขข้อข้องใจว่าอะไรควรระวังในช่วงที่ตั้งครรภ์ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะ ปลาใหญ่ค่ะ ปลาใหญ่ที่เราพูดถึงคือปลาที่ใหญ่แบบ สี่ห้า เมตรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นปลาอินทรียักษ์นะคะ ปลาฉลาม หรือว่าปลาทูน่าที่เขาเรียกว่า Big Eye Tuna ส่วนใหญ่เนี่ยปลากระป๋องไม่ต้องระวังค่ะ แต่เหตุผลที่เราต้องระวังปลาใหญ่เนี่ย เพราะว่าปลาใหญ่เนี่ยจะกินปลาเล็กหลายๆตัวใช่ไหมคะ จะทำให้เกิดการสะสมของสารปรอทในเนื้อปลา เพราะฉะนั้นอย่างเช่นหูฉลามหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากฉลามหมอก็ว่างดไปก่อนในช่วงที่ตั้งครรภ์จะปลอดภัยกว่าค่ะ อันที่สองนะคะก็คือตับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากตับเช่นตับบดหรือว่าโฟกาค่ะ เหตุผลเพราะว่าในตับนะคะมันจะมีวิตามิน เอ ค่อนข้างสูง การที่เราทานวิตามิน เอ เยอะเกินไปอาจจะไปทำให้เกิดผลเสียกับลูกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำว่าให้ทานไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ อันที่สามนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้าง common sense นะคะ ก็คืออาหารที่ไม่สุกแล้วก็ไม่สะอาดค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอาหารบางอย่างที่ทุกคนอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าไม่สุก เช่น ไข่ดาวไม่สุกหรือว่าไข่ข้นนั่นเองค่ะ การที่เรารับประทานอาหารไม่สุกโดยเฉพาะไข่ที่ไม่สุกเนี่ยจะเสี่ยงทำให้เราติดเชื้อได้ โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อซาลโมเนลลา ซึ่งเวลาที่เราท้องเนี่ยภูมิต้านทานเราจะต่ำลงค่ะ เวลาที่เราติดเชื้อ เช่นติดเชื้อซาลโมเนลลาเนี่ยจะเกิดผลเสียแล้วก็เกิดโรคที่ร้ายแรงมากกว่า ถ้าคนที่ไม่ท้องติดค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่ากินอะไรนะคะ เอาให้สุกสะอาดปลอดภัยทุกครั้งค่ะ อันที่สี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมที่ไม่พาสเจอไรส์ค่ะ นมต่างๆ โยเกิร์ต แล้วก็ชีสส่วนใหญ่ที่เราซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่ร้านอาหารเนี่ยผ่านการพาสเจอไรส์หมดแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล แต่ก็จะมีบางอย่างนะคะ เช่น ถ้าเราไปซื้อตรงกับฟาร์มบางที่นะคะ หรือว่าเป็นชีสที่เป็นชีสแบบ soft cheese ก็คือพวกมอสซาเรลล่าหรือว่าบูราต้า พวกนี้เนี่ยจะไม่ผ่านการพาสเจอไรส์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีไอติมที่เป็นแบบ soft cream ค่ะ ที่เดี๋ยวนี้กำลังฮิตมากเลยใช่ไหมคะ ที่มีกับโคนอันนี้เนี่ยก็จะทำจากนมที่ไม่พาสเจอไรส์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อลิสทีเรียนั่นเองค่ะ อันที่ห้านะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคนท้องเนี่ยไม่ควรทานแอลกอฮอล์ แต่เหตุผลเพราะว่ามันทำให้เกิด fetal alcohol syndrome ได้ค่ะ ทำให้เด็กเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ แล้วก็สมองไม่ปกติด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีเลเวลไหนที่ safe สำหรับคนท้อง เพราะฉะนั้นไม่ทานเลยดีที่สุดค่ะ อันสุดท้ายคนมักจะเชื่อว่าคนท้องห้ามกินชากาแฟใช่ไหมคะ หมอจะมาบอกว่าจริงๆแล้วทานได้ค่ะ ถ้าเราทานชากาแฟไม่เกินวันละหนึ่งแก้วนะคะ หรือเท่ากับเอสเปรสโซ่ไม่เกินหนึ่งช็อตนะคะ ทางวิจัยเนี่ยพบว่าไม่ได้มีผลเสียกับลูกในครรภ์หรือว่าคุณแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกง่วงนะคะ ไม่สดชื่น สามารถทานชากาแฟได้ แต่จำไว้นะคะ ไม่เกินหนึ่งแก้วค่ะ แต่หมอมิงก็รู้นะคะ ว่าคุณแม่ทุกๆคนเนี่ยก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณแม่ทุกคนทำใจให้สบาย ไม่ต้องเครียดเรื่องการกินมาก อย่างที่หมอพูดไปอาหารส่วนใหญ่ทานได้ค่ะ เน้นว่าสุกสะอาดปลอดภัย โชคดีนะคะ